สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเจ้านาย สายรีวิวอีกแล้วครับ ผมจะมารีวิวรถยนต์สุดหรูรองรับสะดวกสบายสุดๆไปเลยครับฮุนไดแกรนด์สตาร์รุ่น BIP 2014 ถูกมากๆเลยครับ ราคาเพียง 788,000 บาทเท่านั้นครับ ไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่ NL Auto Car ที่นี่ได้เลยครับ หรือว่าที่นี่ก็ได้ครับภาระของรถเมืองใดรองรับสะดวกสบายสุดๆโดดเด่นทั้งภายนอกภายใน ไฟหน้าดวงใหญ่ที่สามารถเปิดและปิดอัตโนมัติได้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ LED ประตูสไลด์ทั้งสองด้านเครื่องสะดวกไฟฟ้าสุดหรู มากๆเลยครับ มาต่อกันที่ภายในพวงมาลัยฟังติฟังก์ชันคอนโซลกลางลายไม้ห้องโดยสารตอนหลังเบาะซู เปอร์ DAP ปรับเอนนอนและระบบไฟฟ้าแบบ 5 ที่นั่งให้ความสะดวก สบายสุดๆไปเลยครับทีวีพร้อมจอ LCD ให้ภาพคมชัดระดับ HD ขนาด 22 นิ้ว เปิดขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้า ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,500 ซีซี กำลังแรงม้า 175 แรงม้า ให้การตอบสถานที่ดีเยี่ยม คันนี้รถสวยมือเดียวเป็นรถบ้านรับประกันรถภาพ เครื่องเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำ ลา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 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับออกรถกับผมเพียงใช้เงินแค่ 1,000 บาท ลูกค้าที่ดูคลิปพวกเราเพียงแค่ยื่นผ้ากับพนักงานจองฟรีไปเลยครับแถมฟรีค่าสีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆใครที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 064-189-0650 อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับ ไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่ NL Auto Car